สบายดีพี่น้อง เบิ่งแน่ หมา <laughs> สวัสดีสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน เบิ่งแน่ หมามานั่งรถถ่า โอ้ย แม่นสาดเจ้าเนาะ เอฟซีทุกท่านที่เคารพและฮักแพง มื้อนี้ยินดีฮับชมช่องของแม่ต้าพี่น้อง ลงมาเอาเทาแต่เช้าพี่น้องเอ้ย เอาเทาไปส่งเขาเจ้า เจ้าสั่ง ลง โอ้ย มึงนี่เนาะ นั่งรถนั่งลากูนี่แหละวันนี้ ขึ้นมานั่งรถถ่า กูจะของจะแม่นสาดหมาค่ะ กูจักความคักเนาะ เฮาก็สิเมือแล้วพี่น้อง อันสิเป็นท่งนาแม่บ่ลุงเลย นี่ กำลังขึ้น ให้พ่อตาเอาปุ๋ยมาโฮยเพิ่น ฝนก็สิมาแล้วแหละว่าซั่น ตักอยากปลูกหมากแตง ปู้ จักไปสังพยา ไปเมือนำกันพี่น้อง น้องขึ้นมาแต่นา ไปเอาเทาขึ้นมาก็พอดีพ่อตาเฮ็ดกินถ่าพี่น้อง แกงไก่ใส่หัวปี มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อ แกงไก่ใส่หัวปีเด้อเนี่ย แซ่บๆนำกันเด้อ ปั้นข้าวเช้า มาเด้อพี่น้อง กินเลยเด้อ
สวัสดีพี่น้อง ยัง นี่ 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 นี่
เออ สิใส่บ่ น้ำแกงเนี่ยบ่ มันไก่มันกา
โอ้ย ใส่มันยังไง มันห่อ
บ่
เผื่อมาเนาะ
กินข้าวนำกันเลยปรุงเด้อ
กินแล้ว
กินนะ
เอาไป ตักลง
ใส่นี่มันเนี่ยตายครับ
คนกินบ่ได้ฮ้อน พอดีแซ่บ พอดีแซ่บ
ทำมือบ้าง
เอา สวัสดีป้าลุงแล้ว
เอ้า
นะ ลืมเลย
สวัสดีป้าลุง
โอ้บัดนี้แล้วจังนางงามบ่
นั่งดีๆนั่งดีๆยับมาเข้ามายับเข้ามา เข้ามาเออ
อ๋อคือเย็นมันคือ
กินข้าวอันนั้นหลายๆ นมน่ะบ่ต้องกินหลายบ่มีเงินซื้อ
กินข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่
หนึ่งเอาเขาหง หุงเอาเขา จิ้มไก่ใส่
เอากินกิน มันบอกก็เรียก
เอาผักเอามาถั่วใส่
ผักมันมาใส่
เอาไก่ใส่แบบ
ไฟ
น้ำซุปเขาก็ต้มไก่แล้วน้ำซุปเขา ผักบัวนิดหนึ่งก็บ่ได้
กินกับผักมันถึงแซ่บ
นิดหน่อยหนึ่งก็บ่ได้
กินผักมันจังแม่นหำ
มีวิตามิน อันนี้กินให้กิน
ผมเอาปาก
แซ่บบ่
เท่านะพระที่เอาไป
พอกิน
มีเพียงขึ้นมา
มันถูกลูกวะ ส่งลูกของเฮีย
ก็อีกทีงามแต่เดียว
เอากินลงไปขายเครื่องก่อน
ขนาดอยู่บ้านยังทำนั่นลงอยู่พุ่นมันบ่ปั้นเอากระปุ้ยไปตั้ง
มันมันจ่อยอะ แม่มันจ่อยกว่าก่อน มันกินยาหรอก
อ้าวมือจับหลายแท้
อืม มันกินใส่
เจ้าบ่อยากบ่ มาคอย
นั่นแหละ
กินไก่ยำบ่แหลก
มันใช้ไก่มันเถามันเถอะ
กินไก่พันธุ์มันบ่เฒ่าบ่หยามดอก
เอาไปตื่นพาเขาไป
อืม พักมันทั้งอ้วน
ไม่ค่อยอ้วนแล้วนี่
ไงไว้
มันยังไงวะ ก็อ้วนตามเขา
แม่ของนี่จ้า กินผักใหญ่กว่านี่จ้า
เบิ้ล
ไว้มันยังได้ไปโรงเรียนเด้ น้องหน่อยหมูไปโรงเรียน
ตลาด
ฮะ
ตลาดตัวคอย
โอ้ไปแล้วปึ้มมาหาหายเจ้าสิเขียนทำได้
เพิ่มเต็มอยู่ในเฮือน
มาได้เวลาสิซื้อแต่ปึ้มก็ไก่นะ
ว้ายมวยปื้มให้แล้ว
ปึ้มบ่มีปึ้มก็ไก่
ชื่อใช้ปื้มตัวไก่
ก่อน
พ่อเลย เอามันแพงเลย
ในปึ้ม บ่มีกอกามันแล้วคนเว้าบ่คือกอไก่กอกา บ่จบ
แต่ไม่อยากคาย มันมาแหลกบ่ อยากกิน
โอ้ คนเฒ่าแขวบ่มี
บ่กิน บ่กินสิ้นไก่นี่กินตับมัน กินไก่ตับ บ่บิให้
อืม เฮ้ยบ้า ปากสิ
นั่งดีๆนั่งดีๆอย่านั่งเลยนะ
กินกับเขา
กินนะ
กินค่ะ
กินผักมันจะอ้วน
ไปอ้วนในใจแม่
มันจะไง
บ่
อ้วนแล้ว อ้วนแต่ว่านั่นยัง กินดีๆเลย นั่งนั่นนั่น
หนัง
ไง ป้าสมหนักมาแต่ไทยเท่า
ไปอยากรีบก่อน ไปอยากรีบก่อน
มันขึ้นเข่าเลยนะ
เรียกว่า
ลาเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้พบกันคลิปหน้าพี่น้องฝากเบิ่งฝากชมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องสบายดี